แนะนำ สิบ แท็บเล็ตในงบราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ส่วนจะมีรุ่นอะไรกันบ้างก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
เอาละครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านผมก็ในวันนี้นะครับเรามาแนะนำแท็บเล็ตนั่นเองนะผมนะก็อาจจะมาแปลกแนวหน่อยนะผมเพราะปกติแล้วเนี่ยช่องผมก็จะแนะนำเกี่ยวกับมือถือเนาะเออหรือว่าแบบ รีวิวมือถือซะส่วนใหญ่นะผมนะแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้นี่จะเป็นแท็บเล็ตนั่นเองนะผมในงบราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะมีเกินบ้างเล็กๆน้อยๆนะผมนะหรือว่าบางรุ่นเนี่ยอาจจะไม่เกินเลยก็ได้นะผมนะโอเคอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะผมนะป่ะอ่ะซึ่งรุ่นแรกนะผมนะจะเป็น Xiaomi Pad หกนั่นเองนะผมรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย คูณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ พิกเซลนั่นเองเนาะแล้วก็อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น สิบหกต่อสิบ กระจกของตัวนี้นะครับจะเป็น Gorilla Glass สาม แล้วก็ชิ้นหน้าจอแน่นอนครับเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี แล้วก็ refresh rate เนี่ยให้ไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ nits รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะ Android เนี่ยเป็น Android สิบสาม ครอบด้วย MIUI Patch สิบสี่ ซี พี ยู แน่นอนครับเป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้าจี นะครับความเร็วอยู่ที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno หกห้าศูนย์ แล้วก็รุ่นนี้นะครับไม่รองรับ Micro เอส ดี card นะผมแล้วก็ Storage เนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับเป็นชนิด ROM แบบ ยู เอส เอส สามจุดหนึ่ง RAM เนี่ยมี RAM หก กิก แปด กิก กล้องหลังเนี่ยมีเดียวนะครับ สิบสาม ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง นะครับแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ ส่วนกล้องหน้านะครับตัวนี้อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate รุ่นนี้รองรับลำโพงคู่อยู่แล้วนะครับนะเออเป็นแท็บเล็ตนะเนาะก็ต้องรองรับอยู่แล้วนะครับสี่ตัวกันเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้ไม่มีรูแจ็คแล้ว แล้วก็บลูทูธเนี่ย ห้าจุดสอง แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จมาอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองนะครับเป็น พี ดี สามจุดศูนย์ แล้วก็ในเรื่องราคานะครับตัว แรม แปด Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้นะสามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมนะแล้วก็ในรุ่นที่สองนะครับตัวนี้จะเป็น Redmi Pad Pro นะผมนะขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย คูณ สองพันห้าร้อยหกสิบ พิกเซลอัตราส่วนเนี่ยจะเป็น สิบหกต่อสิบ แล้วก็ชิ้นหน้าจอครับตัวนี้จะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ หกสิบแปด ล้านสี่ Color แล้วก็รองรับ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หกร้อย nits ระบบปฏิบัติการนะครับตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Hyper โอ เอส นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ตัวการ์ดจอนะฮะจะเป็น Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ แล้วก็เรื่องของ Storage เนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับรองรับ Micro เอส ดี card ด้วยนะแล้วก็ แรมเนี่ยมี แรม หก แรม แปด ส่วนกล้องหลังเมนเดียว แปด ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดศูนย์ งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าอยู่เนี่ยอยู่ที่ แปด ล้าน เอฟ สองจุดสาม งานวิดีโอก็เหมือนกับกล้องหลังเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้รองรับลำโพง สี่ ตัวกันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ มีรูแจ็คมาให้ด้วยนะครับบลูทูธเนี่ย ห้าจุดสอง แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยโอ้โหอันนี้ให้มาจุหนักจัดเต็มเลยนะครับอยู่ที่ หมื่น มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับรองรับชาร์จไวที่ สามสิบสาม วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับรองรับ พี ดี สามจุดศูนย์ด้วยนะแล้วก็ในเรื่องราคานะครับตัว แรม แปด Storage สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ หมื่นแปดร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะครับส่วนรุ่นที่สามนะครับตัวนี้จะเป็น HONOR Pad เก้า นั่นเองนะผมขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยคูณสองพันห้าร้อยหกสิบ พิกเซลอัตราส่วนแน่นอนนะเป็น สิบหกต่อสิบ แล้วก็รุ่นนี้ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี หนึ่งพัน ล้านสีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รองรับ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับความสว่างหน้าจอสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย nits แล้วก็ระบบปฏิบัติการเนี่ยตัวนี้จะเป็น Android สิบสาม นั่นเองนะครับแล้วก็เป็น Magic โอ เอส เจ็ดจุดสอง แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon หก Generation ที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับความเร็วเนี่ย สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้รองรับ Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะฮะแล้วก็กล้องหลังเออแล้วก็ตัว Storage เนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ในเรื่อง แรมเนี่ยมี แรม แปด กิก สิบสอง กิก กล้องหลังเนี่ย สิบสาม ล้าน เอฟ สองจุดสองจุดศูนย์ งานวิดีโอเนี่ยถึงได้ สี่ เค เลยนะครับ สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้านะครับตัวนี้ แปด ล้าน เอฟ สองจุดสองจุดสอง งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate รุ่นนี้นี่โอ้โหอันนี้จัดหนักเรื่องลำโพงมากเลยนะครับอยู่ที่ แปด ตัวกันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็รุ่นนี้ไม่มีรูแจ็คแล้วเนาะแล้วก็บลูทูธเนี่ย ห้าจุดหนึ่ง แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ สามสิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัว แรม แปด Storage สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นรุ่น Wi-Fi เนาะเออถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมนะแล้วก็ในรุ่นถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็น Lenovo Tab เอ็ม สิบเอ็ด นั่นเองนะผมขนาดหน้าจอเนี่ยแน่นอนครับก็ตามชื่อรุ่นเลยนะครับก็อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนั่นเองนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยคูณหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซลนั่นเองนะครับอัตราส่วนแน่นอนเหมือนเดิมนะเป็น สิบหกต่อสิบ ชนิดหน้าจอของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ refresh rate ก็ให้มาถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย nits เท่านั้นเองนะครับ Android เนี่ยจะเป็น Android สิบสาม นะครับเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยแน่นอนตัวนี้จะเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบแปด สิบสอง นาโนเมตร ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ตัวการ์ดจอนะฮะจะเป็น Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง รุ่นนี้รองรับ Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะฮะแล้วก็ Storage เนี่ย มี หกสิบสี่ กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นชนิด ROM แบบโอ้โห อันนี้ก็ได้แค่ อี เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เร็วมากสักเท่าไหร่นะผม แล้วก็แรมเนี่ยมีแรม สี่ กิก แปด กิก กล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม ล้านนะครับ เอฟ สองจุดสองจุดสอง เนาะ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้านะตัวนี้ แปด ล้าน เอฟ สองจุดสองจุดศูนย์ แล้วก็งานวิดีโอก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ลำโพงเนี่ยสี่ตัวให้เลยนะครับ มีรูแจ็คให้ด้วยนะบลูทูธเนี่ยเวอร์ชันห้าจุดหนึ่ง แบตเตอรี่นะผมอยู่ที่ เจ็ดพัน สี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ สิบห้า วัตต์นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่องราคานะครับตัว แรม แปด Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอยู่ที่ แปดพันสี่สิบ บาทนั่นเองเนาะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมนะแล้วก็ในรุ่นที่ ห้า นะครับตัวนี้จะเป็น Lenovo Tab พี สิบเอ็ด Gen สอง นั่นเองนะผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยหน้าจอนะครับขนาดเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วจุดห้านะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยคูณสองพัน พิกเซลนั่นเองนะครับอัตราส่วนอันนี้ก็อาจจะแปลกนิดนึงนะครับอยู่ที่ ห้าต่อสาม แล้วก็ชิ้นนี้หน้าจอเนี่ยจะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี refresh rate ก็ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับส่วนความสว่างหน้าจอเนี่ยอันนี้ได้มาตรฐานเลยนะอยู่ที่ สี่ร้อย nits Android เนี่ยจะเป็น Android สิบสอง เนาะส่วนเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ต่อการ์ดจอนะครับจะเป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง รุ่นนี้รองรับ Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับแล้วก็ Storage เนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก แล้วก็ตัว หกสิบสี่ กิกนั่นเองนะครับแรมเนี่ยมีแรม สี่ หก กิกนะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม ล้าน f สองจุดสองจุดสี่ นะครับแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ย แปด ล้าน f สองจุดสองจุดศูนย์ งานวิดีโอทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate รุ่นนี้ลำโพงแบบสี่ตัวเนาะแล้วก็มีรูแจ็คสามจุดห้ามิลมาให้ด้วยนะครับบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองครับแล้วก็ในเรื่องราคานะผมตัว แรม หก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้นะครับสามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมนะแล้วก็ในรุ่นที่หกนะผมตัวนี้จะเป็น Lenovo Tab Plus นั่นเองนะผมขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับความละเอียดแน่นอนนะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เออ หนึ่งพันสองร้อย เฉยๆนะครับคูณ สองพัน พิกเซลนั่นเองนะผมอัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ห้าต่อสาม ความละเอียดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เรื่องของชนิดหน้าจอนะครับอยู่เป็นจะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะผม refresh rate เนี่ยให้มาถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย nits ระบบปฏิบัติการเนี่ยตัวนี้ให้มาถึง Android สิบสี่ เลยนะครับแล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยแน่นอนครับว่าเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ตัวการ์ดจอนะจะเป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง รุ่นนี้นะ Storage เนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะเป็นชนิด ROM แบบ ยู เอส เอส สองจุดสอง ด้วยนะครับแรมเนี่ยมีแรม แปด กิกนะครับผมรุ่นนี้รองรับ Micro เอส ดี card ด้วยนะกล้องหลังเนี่ย แปด ล้านพิกเซลแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าก็ แปด ล้านเหมือนกันเลยนะครับงานวิดีโอก็เหมือนกับกล้องหลังเลยนะผม แล้วก็รุ่นนี้นะครับลำโพงให้มาถึงแปดตัวกันเลยทีเดียวนะครับจูนด้วย by เจ บี แอล นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็มีรูแจ็ค สองจุดห้า มิลด้วยนะครับรองรับ Hi-Res Audio Bluetooth เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ แปดพันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ สี่สิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวแรมแปด Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพั พันแปดร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะครับผมโอเคครับในรุ่นถัดไปเนี่ยตัวนี้จะเป็น Oppo Pad Neo นั่นเองนะครับขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้วความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบคูณสองพันสี่ร้อยแปด พิกเซลนั่นเองนะครับผมชนิดหน้าจอของนี้นี่จะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับแล้วก็ตัว Color สีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านสี Refresh Rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ความสว่างนะครับอยู่ที่ สี่ร้อย nits แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะตัวนี้จะเป็น Android สิบสาม ครอบด้วย Color โอ เอส เวอร์ชัน สิบสามจุดสอง ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับความเร็วเนี่ย สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ต่อการ์ดจอเนี่ยแน่นอนนะครับจะเป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง รุ่นนี้รองรับ Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะผม Storage เนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิกนะครับแล้วก็เป็นชนิด ROM แบบ ยู เอส เอส สองจุดสอง แรมเนี่ยมีแรมหกกับแปดกิกนะครับกล้องหลังเนี่ยแปดล้าน f สองจุดสองจุดศูนย์ งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าก็เหมือนกันเลยนะครับเออเป๊ะๆเลยนะผมงานวิดีโอก็เหมือนกันเป๊ะๆเหมือนกันนะผมนะแล้วก็รุ่นนี้เป็นลำโพงสี่ตัวด้วยนะผมแล้วก็บลูทูธเนี่ยเอ่อเวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับไม่มีรูแจ็คให้แล้วนะผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็แบตเนี่ยอยู่ที่ แปดพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็ในรุ่นนี้นะผมนะเป็นรุ่น แอล ที อี นะผมแรมแปด Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมนะแล้วก็ในรุ่นถัดไปนะผมนะรุ่นนี้บอกเลยว่าเอาใจสาวก Apple เลยนะผมนะนั่นก็คือ iPad Generation ที่ สิบ นั่นเองนะผมซึ่งรุ่นนี้นะหน้าจอนะครับอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบคูณสองพันสามร้อยหกสิบ พิกเซลนั่นเองนะผม พี พี ไอ ของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ พี พี ไอ นั่นเองนะผมแล้วก็ชนิดหน้าจอเนี่ยที่คุ้นเคยเลยนะชนิดหน้าจอเนี่ยตัวนี้จะเป็น Liquid Retina Display นั่นเองนะผมนะเป็น ไอ พี เอส นั่นเองเนาะความสว่างเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย nits นะผมแล้วก็ตัวระบบ โอ เอส เนี่ยสูงสุดเลยนะที่ตอนนี้อัพได้นะอยู่ที่ สิบแปด นั่นเองนะครับ iOS สิบแปดจุดสองจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับจริงๆอาจจะได้มากกว่านี้แหละก็ตาม iOS นั่นแหละเนาะแล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Apple เอ สิบสี่ Bionic นั่นเองนะความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ โอ้โหนี่เร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Apple จี พี ยู นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยไม่สามารถใส่ Micro เอส ดี card ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ Storage เนี่ยมี หกสิบสี่ กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับ แรมเนี่ยมีแค่ สี่ กิกเท่านั้นเองเนาะในเรื่องกล้องหลังนะครับเมนหลักเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสง ดี เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame rate กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยอันนี้เป็นไฮไลท์เด็ดเลยนะครับอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสง ดี เอฟ สองจุดสี่ นั่นเองนะครับมุมกว้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศากันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยงานวิดีโอนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate มีกันสั่น อี เอ เอส มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แล้วนะครับแน่นอนอยู่แล้วเนาะเป็นแท็บเล็ตนะนะแล้วก็บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง แล้วก็รุ่นนี้นะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยหก มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับผมโอเคน่าจะประมาณนี้นะสำหรับเรื่องตัวสเปคของ iPad Gen สิบ นั่นเองนะผมซึ่งในราคาเนี่ยตัว หกสิบสี่ กิก Wi-Fi นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่ พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับผมโอเคครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมนะแล้วก็ในรุ่นถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็น Huawei MatePad เอส อี สิบเอ็ด นิ้วนั่นเองนะผมซึ่งขนาดหน้าจอเนี่ยก็ตามชื่อรุ่นเลยนะครับก็อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนั่นเองนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซลคูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซลนั่นเองนะครับอัตราส่วนเนี่ยจะเป็น สิบหกต่อสิบ นะผมแล้วก็ชิ้นหน้าจอของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นั่นเองนะครับแล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย nits นั่นเองเนาะแล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็น Harmony โอ เอส เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้รองรับ Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะผมแล้วก็ Storage เนี่ยมี หกสิบสี่ กิกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองนะครับแรมเนี่ยมีแรมสี่ หก แปด กิกเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ในเรื่องกล้องหลังเนี่ยตัวนี้ แปด ล้าน f สอง สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f สองจุดสอง นะครับส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอันนี้อาจจะได้น้อยหน่อยนะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้นเองนะครับรุ่นนี้เป็นลำโพง สี่ ตัวเลยนะครับผมแล้วก็บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับส่วนแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับแล้วก็รองรับชาร์จไฟอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์แล้วก็มี Reverse Wireless Charge นะครับตัวชาร์จออกออกให้กับเครื่องอื่นนะอยู่ที่ ห้า วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวแรมแปดเอ้ยตัวแรมหกนะผม storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะผมเป็นแบบรุ่น Wi-Fi นะครับอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะผมนะเออรุ่นนี้อาจจะค่อนข้างที่จะไม่ไม่เกินงบเลยด้วยซ้ำนะผมนะโอเค อ่ะอ่ะก็ประมาณนี้นะผมนะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมนะโอเคครับสำหรับรุ่นสุดท้ายของในวันนี้นะครับอยู่เออเป็น Huawei MatePad สิบเอ็ด นิ้วจุดห้า เอส นั่นเองนะผมขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบคูณสองพันแปดร้อย พิกเซลนั่นเองนะผมอัตราส่วนเนี่ยก็โอ้โหแปลกกว่าชาวบ้านอีกแล้วนะครับอยู่ที่ สามต่อสอง นั่นเองนะครับชิ้นที่หน้าจอของนี้เนี่ยอยู่ที่ ที เอฟ ที แอล ซี ดี refresh rate เนี่ยโอ้โหให้มาสูงมากๆเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นระบบแบบ Harmony โอ เอส สี่จุดสอง นั่นเองเนาะ ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็น Octa Core นั่นแหละนะผมนะรุ่นนี้ไม่รองรับ Micro เอส ดี card นะผมแล้วก็ Storage เนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับแรมเนี่ยมีแรมแปด กิกกล้องหลังเนี่ย สิบสาม ล้าน f สอง หนึ่งจุดแปด นะครับงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นั่นเองนะผมส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate รุ่นนี้เป็นลำโพง สี่ ตัวแล้วนะผมไม่มีรูแจ็คนะผมสำหรับรุ่นนี้นะครับบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง แล้วก็พอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไฟอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็ชาร์จกับเครื่องอื่นด้วยสายนะครับอยู่ที่ ห้า วัตต์นั่นเองนะผมนะโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้นะผมนะสำหรับในเรื่องราคาเนี่ยตัวแรมแปด Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกแบบรุ่น Wi-Fi นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่ สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองนะผมนะก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมนะก็เป็นร้านจาก Official Store เลยนะผมนะโอเคครับก็ประมาณนี้ละกันนะผมนะอ่ะเป็นไงบ้างผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็เป็นการแนะนำแท็บเล็ตนั่นเองนะผมซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงนะครับหรือว่าอาจจะมีเสียงรบกวนอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะผมนะเพราะว่าตอนนี้ถ่ายข้างนอกนั่นเองนะครับอัดเสียงอัดเสียง <laughs> โอเคอ่ะประมาณนี้ละกันนะผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม